ที่ด้านซ้ายนะครับให้เราเข้าที่เมนูเปิดงานซ่อมนะครับ จากนั้นนะครับหน้าจอก็จะเข้าสู่การเพิ่มข้อมูลการแจ้งซ่อมนะครับเลขที่งานซ่อมก็จะปรากฏขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เราก็ใส่กรอกข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดที่จำเป็นนะครับ ข้อมูลที่จำเป็นก็จะมีดอกจันแจ้งไว้นะครับ ยี่ห้อนะครับ หมายเลขเครื่องนะครับ ชื่อผู้แจ้ง เบอร์โทรศัพท์ หน่วยงานของผู้แจ้งนะครับ กรณี ลูกค้ายกเครื่องเข้ามาซ่อมนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ติดเข้ามาด้วย เช่น พวกสายไฟ อุปกรณ์หมึกอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นเครื่องปริ้นนะครับ ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ข้ามไป กรณีที่เราไป onsite ที่ลูกค้านะครับ ก็ควรที่จะระบุสถานที่เพื่อให้ช่างเนี่ยเขาเข้าไปหน้างานได้รวดเร็วถูกต้องนะครับ สถานที่ติดตั้งนะครับ อยู่แผนกไหนชั้นไหนฝ่ายไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เลือกว่า ช่างผู้รับผิดชอบคือใครนะครับ ประเภทงานนะครับ รายละเอียดอาการนะครับ หมายเหตุอื่นๆถ้ามีนะครับ สมมติเสนอราคา ก่อนซ่อม รูปถ่ายนะครับ ถ้ามีก็เบ้า หาไฟล์รูปเข้ามา ถ้าไม่มี ข้ามไปก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เมื่อเรากรอกข้อมูล ทุกช่องครบแล้วก็คลิกที่ ยืนยัน เป็นอันเสร็จ นะครับ เราก็จะพิมพ์ใบแจ้งซ่อม นะโดยปกติเราก็จะพิมพ์ ถ้าหากเราไม่พิมพ์เราก็ไม่สนใจก็ไม่พิมพ์ไปนะครับ ถ้าเราพิมพ์ รูปแบบของใบแจ้งซ่อมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มีหัวบริษัทนะครับ หน่วยงานของเรา มีเลขที่เอกสาร ข้อมูลสินค้าอาการ การติดต่อ ปัญหา แล้วก็การมอบหมายให้ช่างท่านใดในการ ซ่อมนะครับ ด้านล่าง เป็นข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับ ก็จะได้ A4 2 ใบ ในอัตราส่วนที่พอดีนะครับ เราก็พิมพ์แล้วก็ ให้ลูกค้าเซ็นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดงานซ่อมเรียบร้อยนะครับ